สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนซึ่งตรงกับวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 ข้อความพระราชสารมีดังนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์ที่2 อิบอัลสุนัยแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนกรุงอัมมาน ในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อฝ่าพระบาทมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวจอร์แดน หม่อมฉันเชื่ออย่างแน่แท้ว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดสนิทสนมมายาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะนำไปสู่ความร่วมมือในทุกระดับที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีการสวดพระอภิธรรมศพนางสายันพุทธิเสถียรซึ่งเป็นมารดาของผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วันนี้เวลา 17:48 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปยังศาลา 150 ปีวัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีการสวดพระอภิธรรมศพนางสายันพุทธิเสถียรซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากเลือดออกในสมองเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 สิริอายุ 84 ปี นางสายันพุทธิเสถียรเกิดวันที่ 16 สิงหาคม 2478 ที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี บิดาและมารดาชื่อ นายยุเขื่อน และนางชั้นเพชรวงศ์ ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดบ้านทึง อำเภอสามชุก ต่อมาได้สมรสกับนายมานพพุทธิเสถียร มีลูกด้วยกันรวม 6 คน โดยนางสายันได้อบรมเลี้ยงดูลูกๆเป็นอย่างดีหนึ่งในนั้นคือพระมหาคณิตศร อภิญญา อภิญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระราชาคณะปลัดขวาในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นางสายันเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ได้ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา และยังได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นประจำ รองแม่ทัพภาค 4 ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ที่จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน 30 แห่งตามภูมิภาคต่างๆ จัดฝึกอบรมการสร้างอาชีพโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 เพื่อต่อยอดโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริที่มีอยู่เดิม และช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการจ้างงานและขาดรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยในวันนี้พลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์รองแม่ทัพภาค 4 เป็นผู้แทนพลโทพรศักดิ์พูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่ 4 ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งมีขนาดพื้นที่การดำเนินงานจำนวน 7 ไร่ ภายในโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วังพญาท่าธง อำเภอรามันจังหวัดยะลา ที่มีพื้นที่ทั้งหมด 245 ไร่ สำหรับโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 แห่งนี้เป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างทุกภาคส่วน มีการปรับพื้นที่เชื่อมต่อน้ำให้ถึงกันเพื่อทำการเกษตร แล้วเสร็จเรียบร้อยเหลือเพียงการปลูก ดำหว่านและปล่อยปลา เพื่อเก็บรายละเอียดอีกประมาณ50%โดยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 35 คน บางคนก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ในประเทศมาเลเซีย และต้องถูกเลิกจ้างอย่างกระทันหันทำให้ขาดรายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงดูครอบครัว เมื่อเข้าร่วมโครงการทำให้มีอาชีพ มีรายได้ในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวต่อไป ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบ้านดอนม่วงพัฒนาตำบลโพนทรายอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ร่วมสนับสนุนการดำเนินงานในโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 เพื่อสร้างอาชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยรองรับภารกิจในการขุดบ่อกักเก็บน้ำในพื้นที่จำนวน 3 บ่อ ขุดคลองไส้ไก่เชื่อมระหว่างบ่อน้ำ รวมถึงการปรับพื้นที่เพื่อทำแปลงเกษตร แปลงนา ทั้งนี้มีประชาชนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เข้าร่วมโครงการจำนวน 33 คน นอกจากนี้เพื่อพัฒนาพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างเป็นศูนย์พัฒนาอาชีพและศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วันนี้ที่วัดหูช้างอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยได้พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งขึ้น ด้วยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด -19 เป็นการจัดตั้งครัวพระราชทานแห่งที่ 3 ดำเนินการระหว่างวันที่ 24 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2563 มีการบริหารจัดการครัวที่ยึดหลักสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐานรวมถึงการแจกจ่ายที่ดำเนินการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วย โดยในวันนี้ได้แจกจ่ายอาหารปรุงสุกเมนูหมูผัดพริกแกงถั่วฝักยาวและไส้กรอกให้ประชาชนที่วัดหูช้างจำนวน 150 ชุด และได้มอบชุดทานน้ำใจฝ่าวิกฤตโควิด -19 จำนวน 100 ชุด จากนั้นได้ลงพื้นที่มอบอาหารปรุงสุกให้แก่ประชาชนในอำเภอบางกรวยได้แก่ตำบลบางขนุน 450 ชุด ตำบลบางสีทอง 450 ชุด และตำบลบางขุนกอง 450 ชุด รวมทั้งสิ้น 1,500 ชุด ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 สภากาชาดไทยได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ดังกล่าวทั่วประเทศ โดยมอบชุดทานน้ำใจและอาหารปรุงสุกจากครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทยให้บริการประชาชนผ่านเหล่ากาชาดจังหวัดในพื้นที่ 76 จังหวัด สำหรับผู้มีจิตกุศลสามารถสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยด้วยการร่วมบริจาคเงิน 63 บาทในโครงการ 63 บาทสู้โควิด -19 ปี 63 สแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001-1-34567-0 และวันนี้เป็นวันที่ 6 ในการจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณสถานีกาชาดที่ 6 อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วที่สภากาชาดไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้จัดตั้งขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 พฤษภาคม 2563 เพื่อปรุงอาหารสุกใหม่แจกจ่ายแก่ประชาชนในจังหวัดสระแก้วและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ประชาชนทั้งคนไทยและแรงงานข้ามชาติที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด -19 โดยไม่เลือกเชื้อชาติวรรณะศาสนา ตลอดจนได้นำอาหารพระราชทานไปแจกจ่ายแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศ 330 ชุด อำเภอวัฒนานคร 1,200 ชุด และอำเภอวัฒนานคร 400 ชุด ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในพิธีรับมอบห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อแบบเคลื่อนที่และอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 วันนี้ที่โรงพยาบาลพังงาจังหวัดพังงานายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในพิธีรับมอบห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อแบบเคลื่อนที่และอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยพระราชทานพระราชานุมัติให้มูลนิธิชัยพัฒนาใช้งบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ จะซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเปรียบเสมือนหน่วยหน้าและเป็นกำลังหลักในการดูแลรักษาผู้ป่วย โดยได้พระราชทานห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อเคลื่อนที่แก่โรงพยาบาลพังงาและโรงพยาบาลตะกั่วป่า สำหรับห้องคัดกรองและตรวจเชื้อเป็นนวัตกรรมของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน และได้รับความร่วมมือจากกลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าในประเทศไทยสนับสนุนด้านการขนส่ง พร้อมกันนี้ยังพระราชทานวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ประกอบด้วยชุดป้องกันเชื้อ PPE จำนวน 700 ชุด หน้ากาก N95 จำนวน 1,045 ชิ้น เฟสชิลด์จำนวน 50 ชิ้น น้ำยาทำความสะอาดจำนวน 16 แกลลอน และแอลกอฮอล์เจลจำนวน 8 แกลลอน แก่โรงพยาบาลในจังหวัดพังงา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ